อัลลอฮ์บอกในรายการที่หนึ่งอย่าพูดกับพ่อแม่ด้วยคำว่าอุ๊ฟตั้งปณิธานไปเลยในชีวิตต่อจากนี้ฉันจะไม่พูดคำว่าอุ๊ฟข้อที่สองอย่าได้ไล่พ่อแม่ออกจากบ้านอย่าไล่พ่อแม่ออกจากบ้านประเด็นเนี่ยเราอาจจะบอกอาจารย์ลูกเนรคุณเท่านั้นแหละที่มันจะไล่พ่อแม่ออกจากบ้านแต่เวลาพี่น้องใช้ชีวิตไปสักพักหนึ่งมีเมียบวกเข้ามามีลูกบวกเข้ามาเราจะทำให้พ่อแม่ออกจากบ้านโดยสะดุดีเลย ผู้หญิงคนนี้เล่าให้ผมฟังเขาบอกว่า คืนหนึ่งเขานอน เขาเนี่ยมุ้งอยู่ตรงนู้น ลูกอีกมุ้งหนึ่ง อยู่คนละมุม ปรากฏว่า ตกกลางคืน หลานเนี่ย ที่เพิ่งเกิดมาร้องไห้ เวลามันร้องเอ๊ะ เมียก็บอกกับผัวว่าบัง ลูกท้องอืดเป็นไข้ไปซื้อยาหน่อยคนเป็นพ่อพี่น้องวิ่งออกจากมุ้งคว้ากุญแจรถสตาร์ทตุ้งออกไปหายไปครึ่งชั่วโมงกว่าได้ยากลับมาให้ลูกเอาลูกพาดบ่าเดินรอบมุ้งเลย แม่ก็นอนมองอยู่ ภูมิใจที่ลูกตัวเองเนี่ยดีขนาดนี้จนกระทั่งผ่านมาเป็นเดือนพี่น้องปรากฏว่าผู้หญิงคนเนี้ย ไม่สบาย ปวดหัวก็ทนทนจนทนไม่ไหวก็เลยเรียกลูกชายตัวเองลูกเอ้ยลูกเอ้ย ลูกก็ถามมีอะไรมา เอ้ยมะปวดหัวไม่ไหวไม่ไหวแล้วเนี่ยมันปวดมากๆเลยไปหายามาให้มะหน่อยสิ พี่น้องรู้ไหมเขาบอกว่าคำพูดที่ลูกตอบมาให้เขาได้ยินเนี่ยนะทำให้เขาหายปวดหัวเลย ทำให้หายปวดหัวเลยลูกชายตอบว่ายังไงรู้ไหม มา นี่มันตีสามแล้วจะไปหายาจากที่ไหนมาล่ะพี่น้องย้อนกลับไปเมื่อสักครู่นี้ ตอนที่ลูกตัวเองเนี่ยร้องไห้เวลาเดียวกันออกไปได้ไปเคาะยาร้านเจ๊กเพื่อจะเอายามา แต่เวลาแม่ป่วยบ้างมันดูนาฬิกาบอกตีสามจะไปเอายาที่ไหนดูนะ ปวดหัวก็ปวดเขาบอกอาจารย์หายปวดหัวเลย ฉันร้องไห้เนี่ยจนกระทั่งลืมปวดหัวเลย แต่เพราะฟังศาสนานี่คือเหตุผลทำไมต้องฟังศาสนา ฉันไม่ต่อว่าต่อเถียงแล้วเงียบเสียงไปเนี่ย ลูกเข้าใจว่าฉันหลับแล้วนอนต่อกันยันเช้าเนี่ย ฉันสำนึกว่าถ้าฉันเอ่ยปากสาปแช่งลูกครั้งเดียว สลาสดาวะตุนมุสตาจาบัตนบีบอกใครที่อยู่ในสามคนนี้ขอดุอาต่ออัลลอฮ์เมื่อไรอัลลอฮ์รับทันทีหนึ่งในสามคนนั้นฉันฟังบรรยายว่า ดะวะตุลวาลิด ดูอาของคนที่เป็นพ่อเป็นแม่ถ้าเอ่ยสาปแช่งลูกขอต่ออัลลอฮ์ให้เป็นยังไงอัลลอฮ์ให้เป็นแบบนั้น ด้วยกลัวว่าลูกจะ ลำบาก ฉันเลยนอนยอมนอนอยู่แล้วก็ให้น้ำตามันไหลออกมาเรื่อยๆลืมความเจ็บปวดที่มันเกิดขึ้นที่หัวเลย วันนี้อยากไม่รู้จะอธิบายจะเล่าให้ลูกฟังก็กลัวลูกจะเสียใจก็เลยฝากอาจารย์แล้วกันถ้ามีโอกาสไปบอกนะลูกบางคนดูแลลูกตัวเองดีมากภรรยาตัวเองดีมากแต่เวลากับพ่อกับแม่ตัวเองเข้าใจว่าอีกแป๊บหนึ่ง ผมนะครับเข้าไปดูในบทความข้อเขียนในอินเทอร์เน็ตบทหนึ่งเขาเขียนคำว่าอัลอุมมูวัลอาบุกอดัน คุณแปลนะครับผมนั่งดูอยู่ประมาณสิบห้านาทีใช่ไหมนั่งดูเรื่อยๆพี่น้องน้ำตาไหลเลย เพราะเราเคย ทำแบบเนี้ย ประโยคเนี้ยกับพ่อกับแม่เราเหมือนกัน ประโยคนี้อัลอุมมุวัลอาบุกอดันแปลว่าคุณพ่อครับคุณแม่ครับพวกนี้นะ หมายความว่ายังไง หมายความว่าเมื่อพ่อแม่เราเรียกหรือขออะไรจากเราสิ่งที่เขาต้องการในเวลานั้น เราดันตอบกับเขาว่าพวกนี้นะ ผมนั่งดูอยู่เนี่ยนะปรากฏนั่งไปนั่งมาอัลอุมมุวัลอาบุกอดันอัลอาบุวัลอุมมุกอดันนั่งดูไปสักพักหนึ่งน้ำตาไหล เพราะมันย้อนสะท้อนมาถึงหัวใจเราว่า เป๊ะเลย เราบอกกับพ่อกับแม่เราว่าพรุ่งนี้นะอีกแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวนะแต่เวลาคาที่เป็นกับคนอื่นกับหัวหน้าเรากับเจ้านายกับผู้นำกับลูกเรากับภรรยาเราเวลาเขาขออะไรจากเราทันทีเลย สิ้นเสียงบางทีไม่ทันสิ้นเสียงมีผู้ชายคนหนึ่งเล่าให้ผมฟังว่าอาจารย์ผมชอบผู้หญิงคนหนึ่งเขาโทรมา เนี่ยอยากได้ก๋วยเตี๋ยวปี๊ด ไปเลยไปร้านก๋วยเตี๋ยวฝนก็ตกก็ไป ไปถึง แม่ค้าถามเอาเส้นอะไรจ๊ะ ด้วยความรีบรับสายวางแล้วก็รีบสตาร์ทมอเตอร์ไซค์ออกไปโทรศัพท์ไม่ได้เอามา ทำไงต้องขับมอเตอร์ไซค์กลับมาเอาโทรศัพท์โทรไปถามเอาเส้นอะไรจ๊ะ เวลามันนึกย้อนสะท้อนถึงตัวเราพี่น้องถ้าเป็นพ่อแม่เราสั่งเราจะไปซื้อแม่กลางฝนเนี่ย เวลาไปถึงร้านก๋วยเตี๋ยวแม่ค้าถามว่าเอาเส้นอะไรเราจะพูดกับแม่ค้าว่ายังไง ฮะ เส้นอะไรก็ได้ใส่มาเถอะนะ ใช่ไหมแต่นี่ยอมเพื่อที่จะให้มันตรงกับหัวใจเขายอมขับรถจากร้านก๋วยเตี๋ยวไอ้แค่ตอนที่กลับมาเนี่ยทุกวันเนี่ยผมขึ้นคุตบะห์เรื่องนี้นะเขานั่งร้องไห้ข้างเสาเลย นั่งร้องไห้คนเพชรบุรี นั่งร้องไห้ข้างเสาพี่น้องเขาบอกเวลามานึกสำนึกคำว่าแป๊บหนึ่งเนี่ย แป๊บหนึ่งแน่แม่มาเอ้ยเวลามาย้อนกับทางปฏิบัติที่เราบอกชีวิตเราจะปลอดภัยมีความสุขด้วยกับการรับใช้คุณพ่อคุณแม่แต่เวลากับพ่อแม่เราบอกว่าแป๊บหนึ่งเดี๋ยวก่อนมะอย่ารีบเลยนะ เราบอกกับพ่อกับแม่เราได้แต่กับภรรยาเราที่ไม่ได้ประกันสวรรค์นะเรายอมที่จะไปให้เขาแล้วเขาบอกมันน่าเจ็บใจไม่ได้เป็นภรรยาเลยเรายังบริการขนาดนี้ยอมทิ้งของพ่อของแม่เราได้ยังไง